บังสุกุลในครั้งนี้นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมวางดอกไม้จันทร์นะครับเรียนเชิญครับ นะครับทางเจ้าภาพแจ้งให้ทราบ ว่าได้จัดเตรียมอาหาร ไว้ให้ทุกท่านในตรงนี้เลยนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ รับอาหารที่เจ้าภาพเตรียมไว้นะครับ
ก็ได้ว่างตั้งเทิง คนเอาลงมา
โลสองสามสี่นะครับในนาม ตัวแทนเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณ ท่านทองพันธ์เพ็งแจ่ม ประธานในพิธี ท่านผู้ใหญ่อ่อนศรีสายตั้งนะครับแล้วก็ ท่านอบตและหลายท่านและผู้มีเกียรติ ที่ได้เป็น ผู้ทอดผ้าบังสุกุลในทุกๆชุดและกราบขอบพระคุณพี่น้องของเรานะครับที่เดินทาง มาร่วมส่งสการให้กับคุณยายนะครับเป็นจำนวนมากนะครับในตัวแทนเจ้าภาพ ก็ปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่ง นะครับก็ขอ น้อมนำนะครับความดีความงามอันนี้ จงบันดลบันดาลให้ทุกท่านที่เดินทาง มาร่วมส่งสการให้กับคุณยายนะครับประสบแต่ความสุขนะครับ ในในนามตัวแทนเจ้าภาพนั้น ไม่มีอะไรมากนอกจาก กล่าวขอบคุณเป็นอย่างสูงหากการต้อนรับที่ผ่านมา ขาดตกบกพร่องในสิ่งใดก็ตามแต่ทางเจ้าภาพนั้นกราบขอน้อมรับแต่เพียงผู้เดียวนะครับ และประชาสัมพันธ์ในวันพรุ่งนี้เจ้าภาพจะมีการ เก็บอัฐิของคุณยายในช่วงเวลา ประมาณบ่ายสามนะครับหรือจะเร็วหรือช้ากว่านั้น ขึ้นอยู่กับความพร้อมของ ในการดำเนินพิธีการต่างๆก็เรียนให้ทราบว่าวันนี้ก็ยังไม่มีการเก็บอัฐิของคุณยายแต่อย่างใด พรุ่งนี้จะมีการเก็บอัฐิในช่วงเวลาบ่ายสามแล้วก็ไปบำเพ็ญกุศลให้กับคุณยายอีกหนึ่งคืน ในวันมะรืนนี้ ก็จะเป็นวัน ทำบุญตักบาตรเป็นอันเสร็จพิธีนะครับทางเจ้าภาพประชาสัมพันธ์ให้เรียนอย่างนั้นนะครับก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับผมเองคงจะใช้ประชาสัมพันธ์และก็ดำเนินการแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
มันหอมเลยผมมันเคยหอมกู ดูแห้งโค ดูแห้ง
อัน อันซ้าเนี่ย
ครับก็เจ้าภาพขอขอบคุณพิธีกรนะครับวันนี้ก็ถือว่า เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับกับเจ้าภาพและ ผู้วายชน ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่างสูง นะครับตอนนี้ก็หลายๆท่าน ได้วางดอกไม้จันทน์ครับใจเย็นๆนะฮะใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน เจ้าภาพขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ